นี่ก็คือวิถีของชุมชนของเชียงคานนะครับ ก็คือการไหลปลา ในช่วงบ่ายๆ ถึงเย็นนะครับ ก็จะ มีการไหลปลา ซึ่งเป็นวิถีที่ไม่ต้องซื้อขายเป็น เอกลักษณ์สัญลักษณ์ของคนเชียงคานที่สืบทอดกันมา หลายชั่วอายุคน วันนี้เชียงคานเป็น สถานที่ท่องเที่ยวทั้งวัฒนธรรมธรรมชาติ และวิถีชุมชน เชียงคานเริ่มคนรู้จักมาเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2548 จนมาถึงณปัจจุบัน จะเห็นว่าที่นี่นะครับ ในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนก็จะมา เป็นจำนวนมาก เพราะที่นี่นั้นมีหลายสิ่งหลายอย่าง ให้คนที่มาที่นี่ได้สัมผัส และที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เชียงคาน ยังเป็น แหล่ง วัฒนธรรมซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ ในสมัยเจ้าศรีวิก เป็นเมืองเก่าแก่ นับหลายร้อยปีมา และวันนี้เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย